เครือกล้วย กล้วยกล้วยอ่อง มีหมากสีดาพร้อมนะหมากสีดาเด้อ งามบ่ล่ะ สวยงามนะ สิเก็บเอาก่อนเด้อ หักเอากิ่งมันหลดนี่นะครับ หักเอาเลย ได้แล้ววายอีสานบ่เจ้าเสียวไปเฮ็ดหยังตาม สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับ ผู้ใดผมบาง หัวล้าน ผมบ่โป่ง <laughs> เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิบอกภูมิปัญญาแบบตั้งแต่ ไอ้คนหนุ่มคนสาวตั้งแต่โดนๆพุ่นหรือว่าเว้าง่ายๆก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ซุมื้อนี้นั่นนะผู้เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่เก่าตั้งตั้งแต่แก่นะพี่น้องนะเพิ่นบ่มีเงินซื้อดอกขวดละห้าร้อยขวดละพันจังซั่น <laughs> เอาสมุนไพรบ้านเฮาน้ำบ้านเฮานี่แหละง่ายๆนี่แหละพี่น้องเอาไว้เฮ็ดเอามานั่น ปลูกผมคือว่านั่นนะอันนี้เฮ็ดได้อีหลีนะพี่น้องนะตามภูมิปัญญาได้เลย ไปหามาแล้วบ่ใบมักซิดาหรือว่าใบฝรั่งนะนะ <laughs> ใบฝรั่งธรรมดานี่แหละนะพี่น้องนะหามายังหามาแล้วเฮ็ดตามพร้อมกันเลย แล้วเฮาก็ล้างน้ำดีๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะล้างน้ำก่อนเด้อ ลิเอาใบมันจังเสียพี่น้องนะเอาจังเสียจากสิบกว่าใบถึงยี่สิบใบนะประมาณนั้นเอาล้างล้าง แล้วก็จังซี่อะพี่น้องนะก็ใส่หม้อ ใส่หม้อต้มเท่านั้นเอง <laughs> เอาลงหม้อไปเลยนี่ นะครับก็เทน้ำเทน้ำใส่พอประมาณท่วมเท่านั้นเองนะครับประมาณท่วมเอานะครับ เสร็จแล้วก็ไปต้ม ต้มจังซี่แหละพี่น้องนะต้มน้ำเดือดกับประมาณจากสิบนาทีนะนะจนตัวไอ้ใบนี่มันออกซีดๆออกจืดๆนะนะครับต้มมาแล้วเดี๋ยวสิเทให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จอก นี่ก็สิออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะพี่น้องนะนี่คือน้ำต้มใบหมากสีดานะครับนี่คือลักษณะน้ำของสมุนไพร ผู้ใดผมบางหรือว่าหัวล้านเอาจังเสียพี่น้องนะดีก็ไอ้เมิกเมิกโมมดอย่างนั้นนะ <laughs> เนี่ยจังเสียพี่น้องนะรอให้มันเย็นแล้วจังใส่นะให้ใจเย็น นี่คือใบที่เขาต้มแล้วนะพี่น้องนะไอ้เลี้ยงเลี้ยงนี่ <laughs> มันสิออกเป็นสีนี่แหละสูตรปลูกผมคนผู้เฒ่าผู้แก่ตั้งแต่ โบราณนะพี่น้องนะวิธีใส่คือ ให้มันเย็นแล้วนะพี่น้องเขาก็เอาไป ปะไปท้าไปหม่องผมบางผมโลนเอียงน่ะนะพี่น้องบ่เกี่ยวกับหัวอีสานบ่เจ้าเด้อ เพชรจังใดก็ต้องตัดสั้นอยู่แล้วคล้ายๆกับหัวโล้นนะ <laughs> อันนี้บอกวิธีนะพี่น้องนะเดี๋ยวสิบอกว่าคือบ่เปิดหมวกเบิ่งเนี่ย ก็ให้เฮาให้เฮาเอาไปทาเป็นประจำทาได้ทุกเวลาทาจากเทื่อก็ได้ หรือถ้าทาแล้วล้างก็ได้บ่ล้างก็ได้ปล่อยไว้เบิดมือเลยก็ได้นะพี่น้องนะอันนี้บ่มีผลเสียต่อหนังหัวหรือว่าต่อเส้นผมเฮานะพี่น้องนะอันนี้การันตีด้วยโบราณการันตีด้วยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดมา ถ้าบ่เชื่อลองผู้ใดผู้เฒ่าๆลองไปถามเบิ่งสิรู้ <laughs> อันนี้ดีนะพี่น้องนะบ่มีผลเสียใดๆเลย สูตรนี้เฮ็ดไว้แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ฮอดยามสิใช้ก็เอาออกมาทาเอาออกมาใช้ได้ตลอดนะพี่น้องนะเฮ็ดไว้หลายก็ได้นะครับขอให้แช่เย็นไว้เท่านั้นเองนะครับด้วยวิธีนี้แล้วก็ควรเฮ็ดต่อเนื่องเฮ็ดเป็นประจำ คล้ายๆกับพี่น้องไปซื้อไอ้นั่นมานั่นน่ะไอ้ที่นั่นน่ะแพงๆนั่นน่ะเฮ็ดเป็นประจำคือจังซั่นน่ะพี่น้องนะเฮ็ดต่อเนื่องโดนๆเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆรับรอง นี่เกิดแน่นอนนะพี่น้องนะไอ้พวกบางๆพวกนี้ก็สิกลับมาหนาด้วยสมุนไพรใบหมากสีดาบ้านเฮาเท่านั้นบ่ต้องไปซื้อเขาสิบอกอันนั้นมันแพงขอให้พวกเจ้าเฮ็ดเท่านั้นเองได้ผลคือกัน น้ำสมุนไพรตัวนี้ถ้าสิให้ดี พี่น้องเอาไปหาซื้อขวดสเปรย์นะพี่น้องขวดสเปรย์น้อยๆที่มันขีดแป๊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 ด <laughs> แล้วก็เอามากรอกไว้แล้วก็ไว้เวลาเขาใส่เขาก็เอามาฉีดใส่เท่านั้นเองง่ายนะครับอันนี้ได้ผลอีหลีนะครับด้วยการันตีจากภูมิปัญญา เรื่องภูมิปัญญาถ้ารู้จักหาบ่น้อยหน้าแผนปัจจุบันก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ